อันนี้ก็เป็นการ test ปั๊มนะครับ test ปั๊มเป็นตัวนี้ สามพัน EFI นะครับ เราก็มีการตัวนี้มีการ advance อันนี้วัดแรงดันจากเอ่อเขาเรียกวัดแรงดันของ ของปีกข้างหน้านะครับ ปีกข้างหน้าจะคุมได้แรงดันในตัว regulator ตัวนี้ ดังนั้นแล้ว มันก็จะสร้างแรงดันเข้าไปในห้องห้องน้ำมันนะครับ เพื่อมาดัน นะครับ แล้วก็มี เอ่อ timing control valve ตัวนี้ก็คือยังใช้ไฟ ตัวนี้ก็คือไฟไฟ control อีกทีนึง นะครับก็น้ำมันก็ทำการ เอ่อ ไหลมาแล้วเอาตวงตัวเล็กกดตวง ตัวไม่จะดังหน่อยนึง ครับ เหมือนถ้วยไม่ตรงตัวเล็กเดี๋ยวนี้ต้องปรับถ้วยขยับมานิดนึงเอาหกเหลี่ยมขยับมานิดนึง อันนี้ก็เราก็ กำลังสวมมาในรอบสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นรอบสตาร์ทนะอยู่ที่สองร้อยสิบสาม เอ่อรอบสตาร์ทน้ำมันน้ำมันเท่าครับ น้ำมันเท่ากัน ยี่สองยี่ อยู่ประมาณเท่าไหร่วะวันนั้นวันนั้น test ยี่แปดป่ะอ่ายี่แปด
ยี่สิบแปด เข้าแล้วนี่
ยี่เก้ายี่แปดยี่เก้าแล้วรอบสตาร์ทก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ไปอยู่ประมาณนี้ ยี่แปดยี่เก้านะครับ เราก็ทำการกำลัง test อยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะ advance เอ่อผมจะ advance ดูตัวนี้ อันนี้ก็คือเปลี่ยนองศาครับ เปลี่ยนองศาแล้วแรงดันน้ำมันก็จะตก นะครับ อันนี้เปลี่ยนองศาการฉีดอ่ะตวง แต่เปลี่ยนองศาการฉีดมันก็จะเหมือนเดิม แต่มันจะ เราต้องจับ timing อย่างเดียวตัวนี้ก็คือแก่กว่าเดิม นะครับ ก็คือมันจะฉีดก่อนศูนย์ใต้บนอ่ะพูดง่าย timing advance ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะปิด timing advance เดี๋ยวมันก็จะกลับเข้าไป เออ ครับ มันก็จะได้ซีซีเท่ากัน นะครับ อันนี้เราก็ทำการ test เดี๋ยวมันจะมีชุด control อีกชุดหนึ่งครับอ่ะน้ำมันอยู่ ประมาณเท่าเดิม โอเค ประมาณนี้ครับ